ชีวิตคู่มีปัญหา ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุข หากแขวนรูปแต่งงานไว้ในห้าจุดต้องห้ามนี้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ โดยวันนี้ทางเราขอแนะนำห้าจุดที่ไม่ควรแขวนรูปแต่งงาน โดยยึดหลักตามฮวงจุ้ยถ้าไม่อยากให้ชีวิตคู่มีปัญหา ก็ลองนำไปแก้ไขกันดูนะครับ โดยตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ตำแหน่งการแขวนรูปถ่ายงานแต่งงาน มันก็มีความหมายสำคัญอยู่ เพราะเชื่อกันว่าจะส่งผลต่อชีวิตในครอบครัว โดยเรามาดูห้าตำแหน่งที่ไม่ควรแขวนรูปงานแต่งงานโดยเด็ดขาด หากต้องการให้คู่รักของท่านมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะครับสำหรับห้าจุดที่ไม่ควรแขวนรูปแต่งงาน จุดที่หนึ่งก็คือ ห้ามแขวนรูปงานแต่งงานไว้ที่หัวเตียงนอนนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งสถานที่ที่หลายครอบครัวเลือกที่จะแขวนรูปแต่งงาน คือตรงจุดหัวเตียง แต่ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ตำแหน่งนี้ไม่เหมาะสมนะครับ ควรหลีกเลี่ยงในการแขวนรูปงานแต่งงาน หรือรูปภาพประเภทอื่นๆ บนหัวเตียงนอนนะครับเพราะการแขวนรูปถ่ายงานแต่งงานในตำแหน่งนี้ จะสร้างแรงกดดันต่อความสัมพันธ์ของคู่รัก เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดความขัดแย้ง อันจะส่งผลก่อให้เกิดความไม่ลงรอยกันระหว่างสองคนนั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่สอง คือห้ามแขวนรูปงานแต่งงานไว้ที่ปลายเตียงนอน โดยตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การวางรูปถ่ายงานแต่งงานไว้ที่ปลายเตียงนั้น จะส่งผลต่อชีวิตคู่ทำให้เกิดปัญหาการเงิน ส่งผลให้คู่รักต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายอยู่เสมอ และกังวลเรื่องปัญหาการเงินอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ธุรกิจที่ทำอยู่ก็ขัดข้อง จุดที่สาม คือห้ามแขวนภาพงานแต่งงานในบริเวณที่มีกระจกหลายบานนะครับ เนื่องด้วยกระจกเป็นสิ่งของที่ศักดิ์สิทธิ์เสมอในหลักการของฮวงจุ้ยมีผลในด้านรับและสะท้อนภาพทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ด้านหน้า ซึ่งไม่ควรให้รูปถ่ายงานแต่งงานสะท้อนอยู่ในกระจกนะครับ เพราะตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อกันว่า จะส่งผลต่อความกลมเกลียวของคู่รัก สร้างเงื่อนไขให้บุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตคู่ จุดที่สี่คือไม่ควรแขวนภาพงานแต่งงาน ตรงข้ามกับหิ้งพระหรือปลายบันไดนะครับ โดยหิ้งพระหรือแท่นบูชา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ควรวางรูปถ่ายงานแต่งงาน ไว้ด้านข้างที่หันหน้าเข้าหาแท่นบูชา เพราะมีความเชื่อว่าจะสร้างความโชคร้าย และส่งผลเสียต่อจิตใจของสมาชิกในครอบครัว นอกจากนี้ก็ไม่ควรวางรูปถ่ายงานแต่งงานไว้ที่ปลายบันไดเช่นกัน เพราะถือว่าเป็นการเหยียบย่ำโชคและชีวิตของตัวเองนะครับ และจุดที่ห้าคือห้ามแขวนรูปงานแต่งงานตรงข้ามกับห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำนั้นเป็นสถานที่ที่มีพลังงานด้านไม่ดี และสะสมอากาศเสียมากมาย ดังนั้นเจ้าของบ้านควรหลีกเลี่ยงการแขวนรูปงานแต่งงานตรงข้ามกับประตูห้องน้ำนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการดึงดูดพลังงานลบที่ส่งผลต่อชีวิตครอบครัวและความสุขของท่าน และเมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านคงสงสัยว่า แล้วตามหลักฮวงจุ้ย การแขวนรูปงานแต่งงาน ควรจะแขวนตำแหน่งไหนดีนะ ทางเราก็ขอแนะนำว่า เจ้าของบ้านนั้นสามารถเก็บรูปถ่ายงานแต่งงานไว้ในห้องนั่งเล่น ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยร่วมกันของสมาชิกในครอบครัว และยังเป็นสถานที่ที่รับแขกคนอื่นๆ ที่มาเยี่ยมมาเยือน การวางรูปถ่ายงานแต่งงานไว้ในห้องนั่งเล่น ไม่เพียงแต่สร้างจุดเด่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงความรัก ระหว่างสามีภรรยา และเห็นคุณค่าความทรงจำของครอบครัวอีกด้วย และการแขวนรูปภาพงานแต่งงานนั้น แนะนำให้แขวนในทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ของห้องนั่งเล่นนะครับ เนื่องจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือแทนบุรุษ และทิศตะวันตกเฉียงใต้แทนสตรี รูปภาพงานแต่งงานสามารถแขวนไว้ในห้องนอนได้นะครับ แต่เจ้าของบ้านต้องเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม อย่างเช่นด้านซ้ายของเตียง จะถือว่าเป็นทั้งการยกย่องความรัก และเก็บรักษาความรู้สึกอันยั่งยืน เสริมสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างสองคนได้ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ และในโอกาสนี้ ทางเราขอแนะนำพระคาถารักแท้ เพื่อให้ทุกท่านได้ลองน้อมนำไปภาวนากันนะครับ ซึ่งพระคาถานี้เชื่อว่าหากสวดภาวนากับลูกอม แล้วอมลูกอมเม็ดดังกล่าว ขณะที่พูดคุยกับคนที่เรารัก เชื่อว่าจะทำให้เขาคนนั้นรักเรา โดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ โอมนะโมพุทธายะ พุทธังสารติธัมมังสารติ สังฆังสารติ จิตตังสมาเร มะมะเอถี เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พาหูชนาเอหิ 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 ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ